ใช่หมดเลยค่ะ เยอะจริงๆเดี๋ยว นี่นะคะ เนี่ยใช่หมดเลย พวกนี้ใช่หมดเลยค่ะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บนะ ตอนนี้ให้เพื่อนๆดูไปก่อน นี่เห็นไหมคะ เนี่ยกำลังอ่อนๆเลยค่ะ เนี่ย เยอะมาก พี่น้องคะ ใครอยากกินก็มาเก็บเด้อ น้องจะอยู่กันอย่างนี้เลยนะคะ อันนี้ถ้าเราไม่ดูดีๆเนี่ย เราจะไม่เห็นเห็ดเลยนะพี่น้อง เราจะไม่รู้เลยว่าเขาอยู่กันยังไง นี่คือเห็ดอีหยัง เห็ดผึ้งเนยค่ะ นี่ก็กินได้นะ แต่แม่อ้อมไม่ชอบกิน เพราะกลิ่นมันแรง นี่เห็นไหมคะ เนี่ย อือหือ เยอะจริงๆเลยค่ะ ถ้าไม่ดูเนี่ย เหยียบนางไปเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ เต็มไปหมดเลยค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวแม่อ้อมขอตัวไปเก็บก่อนนะ
Winter chanterelle เราสามารถนำมาประกอบอาหารได้หลายรูปแบบค่ะ แต่คลิปนี้แม่อ้อมจะมาทำแหนมเปรี้ยวนะคะ อร่อยแซ่บอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ เมื่อเราเก็บมาแล้วล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็ตามกระเทียมตามความต้องการของเราเลยนะคะ แล้วก็จะมีข้าว จะเป็นข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าก็ได้ค่ะ ตามความสะดวกนะคะ หมักทิ้งไว้ให้มันมีรสเปรี้ยวนะคะ แล้วเราก็จะเอามาหมักกับหมู หมูบดของเรานะคะ เตรียมเพื่อที่จะทำแหนม หลังจากที่เราทำแหนมแล้วทิ้งไว้ สองถึงสาม วันให้เปรี้ยวนะคะ เราก็สามารถนำออกมาทอด เอ่อ ประกอบอาหารตามความต้องการของเราเลยค่ะ อร่อยสุดยอดค่ะ